กราบสวัสดีสบายดีเนาะ FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ พบกันมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็จะนำเรื่องราวหรือว่าปัญหาในลาวเลยเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ ปัจจุบันนี้ก็คือรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้อง ซึ่งบ่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นนั่นเอง ก็คือตามข่าวมื้อนี้ก็คือทางลาวได้ประกาศราคาน้ำมันนั่นเองเนาะพี่น้อง ราคาน้ำมันขึ้นนั่นเอง เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ ก็คือยิ่งส่งผลกระทบต่อพ่อแม่ประชาชนเนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี้น้ำมันก็ขาดแคลนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าการนำเข้าได้น้อยเนาะ ความต้องการ 120 ล้านลิตรต่อเดือน แต่ว่านำเข้าได้แค่ 20 ล้านลิตรต่อเดือนนะ คือเว้าง่ายๆคือผู้นำเข้าขาดแคลนเงินตรานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮ็ดให้มีส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวลาวทั่วประเทศนั่นเอง ดังนั้นจึงจะเห็นการเข้าคิวซื้อน้ำมันกัน รอคิวกันเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะ เพื่อเติมน้ำมันนั่นเอง ก็คือเฮ็ดให้มีผลกระทบมากๆสำหรับเศรษฐกิจเนาะ สำหรับการใช้ชีวิตของพ่อแม่ประชาชนนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบว่าคือลาวเฮามาฮอดจุดนี้ได้แนวใด อันนี้เป็นคำเว้าของคนลาวหลายๆคนเนาะ บ่คิดว่าเฮาจะเห็นภาพแบบนี้นั่นเอง เพราะว่ามันคือลำบากหลายนะ เพราะว่าถึงจะมีเงินกะบ่สามารถที่จะซื้อได้เนาะ เพราะว่าการที่จะซื้อน่ะคือมันจำกัดนั่นเองเนาะ บ่แม่นว่ามีเงินแล้วจะซื้อตามจำนวนที่จะซื้อได้ เพราะว่าเขาให้จำกัดเนาะ เพราะว่ามันจะบ่เพียงพอกับหลายๆคนนั่นเอง ดังนั้นก็คือซื้อได้จำนวนจำกัดนั่นเอง ก็คือเฮ็ดให้มีผลกระทบสำหรับพ่อแม่ประชาชนเนาะ ที่ต้องการใช้น้ำมันนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือค่าครองชีพที่มันแพงมากๆนะพี่น้อง เงินกีบยิ่งเฟ้อลงเรื่อยๆนะ ณ ปัจจุบันนี้ก็คือเห็นข่าวบางข่าวก็บอกว่า 1 บาทต่อ 500 กีบแล้วพี่น้อง ยิ่งแบบว่ามันส่งผลกระทบสุดๆเลยเนาะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าประชาชนคนลาวเฮาจะใช้ชีวิตกันแนวใดเนาะ สินค้าก็ยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆเนาะ เรื่องสินค้าทางไทยก็มีการเพิ่มราคาขึ้นหลายหลายรายการนะพี่น้องเนาะ ยิ่งทางลาวเฮานำเข้าก็ยิ่งกะเพิ่มขึ้นหลายเนาะ เพราะว่าเงินกีบอ่อนค่าเนาะ เวลานำเข้าก็เอาเงินกลับไปแลก กลับไปตีเป็นราคาเงินกีบนั่นเองเนาะ เมื่อเงินกีบมาแลกเงินบาทก็คือมันเฟ้อนะ เงินกีบนะ ก็เฮ็ดให้การที่จะนำเงินกีบมาซื้อของก็ยิ่งใช้เงินเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวบ่าวลาวจะนำคลิปการเข้าคิวซื้อน้ำมันมาให้พี่น้อง หรือว่าพ่อแม่ประชาชน FC หลายๆคนได้เบิ่ง ก็คือเฮาจะเห็นถึงปัญหาที่มันน่าอิหยังพี่น้อง ที่มันน่าเห็นใจพ่อแม่ประชาชนนั่นแหละ การเข้าคิวเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อน แดดฮ้อนก็แดดฮ้อน เข้าคิวเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงนั่นเอง เดี๋ยวบ่าวลาวจะให้นำคลิปนี้มาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ เบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้อง
ใจจะได้มาใช้น้ำมัน
คลิปที่เห็นเนี่ยคือเป็นบรรยากาศเนาะ ที่ประชาชนคนลาวเฮาไปเข้าคิวซื้อน้ำมันนั่นเอง ก็คือแบบว่าหลายมากๆ อันนี้เฉพาะมันจะเป็นแต่ละปั๊มนะพี่น้อง ส่วนจุดนี้ก็จะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ อีกปั๊มหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แบบว่าการต่อคิวเนี่ยคือยาวเหยียดมากๆ เลยนะ เพราะว่าเว้าง่ายๆ ก็คือน้ำมันมันมีเป็นบางปั๊มเท่านั้น แต่ความต้องการมันหลายเนาะ การจะซื้อคือต้องรอคิว บางครั้งปั๊มบ่ทันเปิด ประชาชนก็ต้องมารอคิว เพื่อจะได้เป็นคนแรกนั่นเอง เฮ็ดให้เฮาเห็นอย่างที่เห็นในคลิปนี้นั่นเองเนาะ ก็คือแบบว่าเต็มถนนเลยเนาะ น่าเห็นใจประชาชนเฮา ก็คือน้ำมันก็คือแบบว่าขึ้นราคา ปรับขึ้นราคาอีกพี่น้อง ปรับขึ้นราคาอีกเนาะ แบบว่าคนลาวเฮาจะอยู่กันแนวใดเนาะ เพราะว่ารายได้ก็ยิ่งต่ำเนาะ รายได้ก็ยิ่งต่ำ ค่าครองชีพก็ยิ่งแพง บัดทีนี้เศรษฐกิจถือว่าย่ำแย่มากๆ เนาะ สำหรับประเทศลาวเฮาก็คือยังบ่มีทีท่าว่าจะแก้ไขแบบใดนั่นเองนะเนาะ รัฐบาลก็ยังบ่มีวิธีว่าจะมาแก้ไขแบบใดเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจลาวเฮานี่มันบ่ได้เข้มแข็งเนาะ เมื่อมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คือยิ่งหนักไปเลยนั่นแหละเนาะ สำหรับประเทศลาวก็คือเปิดประเทศแล้วเนาะ บางคนก็ไปซื้อน้ำมันอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ เพราะว่าบ่ต้องมารอคิวเนาะ ขอแต่มีเงินก็เติมได้เนาะ มันง่ายนั่นเองเนาะ บางคนมีรถก็ข้ามไปเติมน้ำมันทางฝั่งไทยนั่นเอง ส่วนสำหรับนี่ก็คือเป็นประชาชนคนลาวเฮาที่รอคิวเติมน้ำมันเนาะ ก็ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง ก็คือแบบว่าเห็นใจนะ เห็นใจเขาเจ้านะ ต่อไปเฮาจะใช้ชีวิตกันแบบใดนั่นเอง ทุกอย่างมันแพงเบิดนั่นเองเนาะ ทุกอย่างมันแพงทุกอย่างนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการต่อคิวนะ ทุกคนลองเบิ่งการต่อคิว แบบว่าวิกฤตมากๆ เลยเนาะ สำหรับประเทศลาวเฮา การขาดแคลนน้ำมันนี่แหละ เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจพ่อแม่ประชาชนเฮา ก็คือคลิปก็จบไปแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือบ่าวลาวให้ทุกคนได้เบิ่งคลิปนี่แหละ แบบว่ามันวิกฤตขนาด มันวิกฤตมากๆ เลยนะ แต่จากเห็นบางคนออกมา เพิ่นออกมาว่าเป็นแค่จิตศาสตร์ เพิ่นบอกว่าเป็นจิตศาสตร์ที่คนลาวตื่น แบบว่าตื่นโตนะพี่น้อง แล้วพากันไปซื้อน้ำมันมากักตุนไว้ เฮ็ดให้น้ำมัน ขาดแคลนตามท้องตลาดนั่นเอง แต่ความเป็นจริงมันบ่แม่นเนาะ มันขาดอีหลีเนาะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่ามันขาดอีหลี มันบ่แม่นจิตศาสตร์เนาะ อันนี้มันคือเรื่องจริงนะเนาะ ก็คือแบบว่ามันขาดแคลนจริงๆ ประชาชนก็เดือดร้อนกันจริงๆ เนาะ แบบว่าก็ออกมาเว้าว่าน้ำมันบ่ได้ขาด แต่มันเป็นเพียงการตื่นตระหนก แล้วเฮ็ดให้คนลาวแล้วไปซื้อน้ำมันมากักตุนไว้เนาะ เฮ็ดให้มันขาด อันนี้มันบ่จริง ถ้าน้ำมันมันเพียงพอ มันก็บ่จำเป็นที่จะต้องมาเดือดร้อนแบบนี้เนาะ สาเหตุหลักๆ ก็คือน้ำมันมันบ่เพียงพอ เพราะว่าเฮานำเข้าได้น้อยเนาะ นำเข้าได้น้อย เพราะว่าเฮาขาดแคลนเงินตราในการนำเข้านั่นเอง ตามที่เห็นในข่าวเนาะ เพราะว่าความต้องการก็คือ 100 ล้านโดลาต่อเดือน ในการหมุนเวียนเพื่อจะนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศนั่นเอง แต่ว่าทางผู้ประกอบการนำเข้าน้ำมันก็คือขาดแคลนเงินตราเนาะ เฮ็ดให้บ่สามารถนำเข้าได้ตามความต้องการของพ่อแม่ประชาชนนั่นเอง เพราะว่าความต้องการ 120 ล้านลิตรต่อเดือน แต่นำเข้า ณ ปัจจุบันได้แค่ 20 ล้านลิตรต่อเดือนเท่านั้น แต่บ่าวลาวเชื่อว่ามันอาจจะลดลงเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าเงินกีบเฮาเฟ้อลงเรื่อยๆ เนาะ ก็ส่งผลกระทบไปทั่วเลยเนาะ อีกอย่าง ณ ปัจจุบันนี้ตามที่เห็นในข่าวคือ คนที่ขายสินค้าแทบจะบ่รับเงินกีบเลยนะพี่น้อง บางคนคือรับแต่เงินบาทเท่านั้น เพราะว่าบางคนรับแต่เงินบาทเนาะ เพราะว่าราคาเงินนะครับมันตกต่ำเรื่อยๆ เนาะ มันบ่ไหวเนาะ คนค้าขายก็คือบ่ไหว คือต้องรับเป็นเงินบาทเท่านั้นเนาะ เพราะเงินบาทมันมีความเสถียรภาพหลายกว่านั่นเอง และมันบ่ผันผวนนะ มันบ่ผันผวนก็คือแบบว่ามันสามารถเก็บกำได้นั่นเอง อันนี้บ่าวลาวเว้าตามที่เห็นในเฟซบุ๊กที่เขาโพสต์กันนะ ว่าเขาบอกว่าการขายของนี่คือเขาบ่รับเงินกีบเลย รับเป็นเงินบาทเท่านั้นเนาะ เพราะว่ามันจะบ่ได้ส่งผลกระทบหลายเท่าไหร่เนาะ สำหรับการเก็บกำเงินบาทนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือถือว่าน่าเห็นใจประชาชนคนลาวนะพี่น้องเนาะ อันนี้คลิปนี้กะบ่าวลาวจะนำให้เบิ่งทุกคนเพียงเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี